วันนี้กูจะสอนเมนูที่มึงจะสร้างงานสร้างอาชีพได้วันนี้ก็จะมาทำเมนูลูกชิ้นกุ้ง บอกเลยว่า โอ้โหกรอบจัด สวัสดีครับผมโน๊ต จ้าวสมุทรมาแล้ววันนี้กูจะสอนเมนูที่มึงจะสร้างงานสร้างอาชีพได้แต่สิ่งที่กูจะสอนให้มึงไปนั้นกูบอกเลยคนทำเจ๊งคนกินเจ็บ อย่าคิดว่าสิ่งที่กูสอนมึงไปแล้วมึงจะไปขายได้จริงกูบอกเลยเจ๊งงานเนี้ยคือถ้ามึงทำอ่ะโอเคมึงทำกินเองโอเคถ้ามึงทำขายนะแล้วมึงทำอย่างกูนะพวกมึงเจ๊งวันนี้ก็จะมาทำเมนูลูกชิ้นกุ้งมันจะต้องเด้งแบบ
เฮ้ย นี่ผมเอามาจากวัดไผ่ลงงัวเลยนะ ไม่ใช่เป็ด
เดี๋ยวมึงดูความเด้งของลูกชิ้นกูกูในหลักการทำลูกชิ้นกุ้งมันต้องเด้งอยู่ดังดวงดาวถูกป่ะสิ่งที่ต้องมีคืออะไรไอ้เฟรมกุ้งไอ้สัตว์มึงไม่มีปากอ่ะ
โดนแย่ง
ต้องมีอะไร
แป้ง
โอ้ยเหี้ยไม่โคตรเหี้ยไอ้สัตว์อย่าเอาความจริงมาพูดเล่น
กุ้งครับกุ้ง
ไม่ กุ้งกุ้งไหนนี่ ถ้ามึงทำกุ้งให้เหมือนไอ้เทพเหมือนกูเนี่ยมึงต้องมีอะไรรู้ไหม
มีอะไรพี่
มึงต้องมีกุ้งแชบ๊วยแบบกูนี่แชบ๊วยทะเลเห็นไหมมึงเห็นเมนูครั้งนี้ได้ป่ะกุ้งชุบแป้งทอดอ่ะนั่นกูมาจากทั้งบ่อบ่อบ่อเลยทั้งบ่อเลยอย่างนี้เลยดูเห็นไหมสดใสไว้สลุ่งปิ้งปังปิ้งปังเราจะเริ่มทำเมนูลูกชิ้นกุ้งเราก็แกะกุ้งก่อนเนาะ
ครับ
นี่นะได้กุ้งมาเอากุ้งมาแช่น้ำเย็นก่อนนี่เห็นไหม น้ำเย็นคือเวลาทำลูกชิ้นกุ้งใช่ป่ะในหลักการเว้ยเวลาทำลูกชิ้นกุ้งเนี่ยเราจะต้องทำให้เนื้อกุ้งมันเย็นถ้ามันเย็นใช่ป่ะมวลมันจะแน่นมันจะมีความกรอบมึงต้องทำให้มันเย็นตลอดเวลามึงก็แกะกุ้งมาเรื่อยๆนี่ กุ้งเนี่ยเออมึงสังเกตไหมเวลาไปซื้อกุ้งตามตลาดอะทำไมกุ้งมันคอหักเลยที่หัวมันสีดำกุ้งมันเป็นสัตว์เปลือกเว้ยเวลาที่มึงเก็บมันนี่กูจะสอนมาให้เคล็ดลับนะเว้ยเวลาเก็บกุ้งเนี่ยมึงไม่สามารถเอากุ้งไปแช่ตู้ฟรีซได้มันจะทำให้พวกมึงอะกุ้งอะต่อให้มันออกมาสดแค่ไหนแล้วมึงก็เก็บไว้ในตู้เย็นไอ้มันกลายเป็นสีแดงหมดเห็นป่ะ
ทำไมพี่ อืม
คอหักหมดเห็นป่ะกุ้งเป็นสัตว์เปลือกความเย็นเนี่ยมันอยู่ข้างนอกแต่มันไม่สามารถซึมซับเข้าไปในเนื้อกุ้งได้มึงต้องเอากุ้งเนี่ยใส่น้ำแข็งอย่างนี้อย่างเงี้ยเวลามึงเก็บมึงต้องเก็บแบบนี้ ต้องเก็บแบบนี้เอาเงี้ยเปียกของหมดเลยแต่เก็บไว้แบบนี้แล้วก็โอเคฟรีซก็ฟรีซเลยถ้าไม่ฟรีซก็ปล่อยไปอย่างนี้เลยถ้าอย่างนี้อยู่ได้มาสักสามวันถ้าเกิดฟรีซก็อยู่ได้ยาวไกลแต่มึงจะไม่สามารถเอากุ้งไปใส่กันได้นะถ้ามึงทำกันแปลว่ากุ้งมึงจะเน่าและชิบหายหมด โอเคเข้าใจตรงกันนะความจริงอ่ะเขาต้องไม่เอามันกุ้งใส่ลงไปนะ
เพราะว่า
เพราะเขาบอกสีมันจะไม่สวย แต่กูอ่ะเข้าใจปะลูกชิ้นกูอ่ะกูทำอะไรก็ได้ เพิ่มปริมาณเนื้อหน่อยเดี๋ยวขาดทุนเยอะ นี่มึงดูไหมโดยปกติเขาจะต้องเอามันตรงหลังมันออกใช่ป่ะจะเป็นขี้กูไม่เอาขี้เกียจทำ กูเด็กได้ เนี่ยกูจะต้องแกะกุ้งอีกนานไหม กูว่ามึงเอาเหล้ามาเนี่ย
ต้องมีตัวแทนแล้วพี่
เออเอาไอโก้แกะไอ้สัตว์ถ้าจะทำลูกชิ้นกุ้งต้องมีนี่
อะไรนะพี่ซูพีมอะไรนะ
ซูวีหมอไอ้สัตว์มึงแดกพิซซ่าเยอะไงซูวีเครื่องซูวีเว้ย
อ๋ออ๋อ
เขาต้องเอากุ้งมาทำลูกชิ้นมาทำลูกชิ้นในน้ำอุ่นไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้ำอุ่นก่อนให้มันแกะกุ้งลงไปก่อน เอ๊ะไงลีลากูได้ไหมหกหกแล้วเธอหมดอะตอนกูทำเวลากูทำยี่อะไรทุกอย่าง ไม่เคยมีอะไรไหนที่กูทำแล้วแม่งไม่หกทุกอย่างที่กูทำคือหกเลอะเทอะที่ถ้าเกิดกูเคยไปบ้านแล้วรับรองบ้านพังเหี้ยโชคดีที่บ้านร้านอาหารถ้ามีร้านอาหารนะเละหมดอาชีวิตคราวนี้คนส่วนมากเวลาเขาทำอ่ะเขาจะปั่นเนื้อกุ้งเขาจะเอากุ้งไปปั่นใช่ไหม
ใช่
แต่ดิวิชั่นแบบชั้นสูงอ่ะ
ทำไมครับใช้ทีวี
ไม่เว้ยถ้ามึงต้องการ texture you know you know texture ถ้ามึงอยาก texture เดี๋ยวกูจะสอนวิธีการทำลูกชิ้นกุ้งแบบสไตล์โนตโตกระเดกกระเดก นี่กูเอาเลยกูเครื่องปรุงที่ถ่ายไปกูลืมนะกูมีมีมันหมูนะ
เดือนหมูด้วย
ใช่เพิ่มเพิ่มเพิ่มปริมาณหน่อยไอ้สัตว์เลยไม่งั้นแม่งไอ้เหี้ยเปลือกกุ้งเกิดไป
แล้วบอก
ไอ้กุ้งเวียนโอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยสัตว์เย็นจัดเลยตอนเนี้ย
กินที่ใส่เกลือมันจะอร่อยกว่า
กุ้งนี่ ใส่เกลือก็เค็มสิเหี้ยนี่ก็ฉลาดเหลือเกินทำไมโอ้เป็นคนฉลาดงี้วะ
อยากให้เย็นไว
อ่า หลักการคือเนี่ยกุ้งเย็นแล้วใช่ไหมเราจะไม่ไปปั่นมัน
ๆอ่า
เราจะทุบแม่งทุบไปขยี้เละไปเลยปัญหาคืออะไรรู้ป่ะมึงกินลูกชิ้นมึงอยากได้ texture แบบเนื้อกุ้งแบบกัดกึบกับกึบกับใช่ไหมถ้ามึงเอาไปปั่นไอ้เหี้ยมันก็ลูกชิ้นเด้งๆอ่ะกระจอกไอ้กูไอ้เด็กกระอามรุ่นพี่มันดีชั้นชั้นสูง you know you know you know ดูมึงดู ใส่สัตว์รัสเซียเลย เนี่ยมึงมึงจะทำอร่อยมีเหตุผลเดียวคือมึงต้องหากุ้งเออแชบ๊วยชั้นดีแบบกูเว้ยถ้ามึงไม่หากุ้งแชบ๊วยชั้นดีแบบกูพวกมึงจะไม่ได้ลูกชิ้นกุ้งแบบในตำนานที่ทำแล้วขาดทุนมากกว่ากำไร <laughs> มาลุย นี่กู มึงรู้ยังว่าทำไมเราต้องใช้อีโต้ยักษ์เพราะว่าเวลามันตีอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยเฮ้ยใครแกะวะเนี่ยโอ้คนตัดฉันเลวจริงไง
เอาพี่ไม่ได้แกะเหรอครับ
ลืม เหี้ยเฟรม เนี่ยมันก็ตีมันแตกๆเงี้ยคราวนี้เวลามันตีมันแตกๆเงี้ยป่ะเนี่ยมึงดูว่าเซลล์มันจะยังอยู่ อะไรยัง กูว่าเละทั้งร้านเลยนะกุ้งกูแม่งกระจอกกระจายทั้งร้านอ่ะแต่มันก็ได้ลมนะได้ลม
ผมว่า
ปาบเข้าไปทางที่สามลูกเลยไอ้สัสเริ่มบอกแนวขี้เกียจทำแล้วครับใส่เข้าไปสามตอนแรกยังใส่ทีละหนึ่งตอนนี้ทีละสาม เอาอีกแล้วเรื่องงานช่วยเนี่ยไว้ใจกู อย่าคิดว่ากูทำดีเป็นกูทำดีไม่เคยทำได้หรอก นี่สับนิดหน่อยเท่ๆ สับทำไม มาถึงเวลาของกูละ skill เก่าจริง เรียบร้อย โอ้โห โคตรเหนียวมึงดูอย่างลูกชิ้นปลากาย เห็นป่ะเหนียวจัดแล้วแต่ว่ามึงอ่ะไปใส่เครื่องปั่นมันก็แบบเบ๋ๆอ่ะ มาลงไปโป๊ะ โอ้โห นี่ลูกชิ้นกุ้งเหรอว่านี่มันกุ้งบดไอ้เหี้ยไม่ใช่ลูกชิ้นกุ้งหรอก มันเหนียวไหมล่ะเวลาทำแบบนี้มันจะทำให้อากาศมันเข้าไปข้างในใช่ป่ะมันจะรัดตัวมึงเห็นป่ะ
เขาบอกว่าโดนไปโกงเนี่ยแหละ
เนี่ยไอ้สัตว์กูบอกแล้วว่าอย่าไปให้กูทำเมนูพวกนี้ยี่ที่บอกเอาทำไมเฮียไม่ทำบ่อยๆอ่ะไอ้สัตว์เมื่อยไหมล่ะผัดผัดทำแบบเดียวก็เสร็จนี่กุ้งต้องมานั่งตีเนี่ย เหนียวมากมึงไม่ต้องถามว่าเด้งไหมนะอย่าถามนะว่ากูเด้งไหมกูเด้งแน่กล้ามกูต้องขึ้นแน่วันเนี้ยพอมึงได้กุ้งมาใช่ไหมมึงก็ต้องทำไงต่อไปมึงก็ต้องปรุงมันเว้ยสำหรับกูเนี่ยอัตราส่วนเนี่ยกูไม่รู้หรอกว่าใส่เท่าไหร่แต่ในหลักการคือกูจะต้องชิมเอานะ มาเริ่มต้นนะ รากผักชี กระเทียมนิดหน่อย โอเค แป้งมันฮ่องกงสองช้อนพอ ถ้าเกิดเราไม่ใส่เลยอ่ะมันต้องใส่นิดนึงเนาะเมื่อมันไม่ค่อยกรอบมันจะแบบไม่ติดเกลือนิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลทราย สายหวานอย่างเราต้องมีพริกไทยอย่างเราก็ต้องมี โอ้โหนี่ลูกชิ้นพริกไทยไม่ได้แต่อันนี้แป้ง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 ข้าวโพดอันนี้ก็เหล้าจีนเนาะ นิดหน่อย อันนี้ก็น้ำมันงา น้ำมันงาจะใส่เยอะหน่อยให้มันมีกลิ่นน้ำมันงา อ่ะแล้วมึงก็ คน แล้วก็คนเข้าไป อ่ะพอเรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวขอชิมมันเว้ยอร่อยป่ะ อร่อย เยลลี่
นี่นี่
ยั่วเยลลี่
มันหมู
ไม่มีเยลลี่จะกิน มันหมูล้วนๆ ต้องใส่มันหมูลงไปนิดนึงมันจะได้เชื่อมเวลาที่เราเราใส่มันหมูลงไปมันทำให้ทุกอย่างแม่งเหนียวหนึบ อ่ะ รับ เลิก สิบห้าที see you โลกผ่านไปไวเหมือนโกหกได้แล้วเว้ยนี่ไปดูตู้กูของเยอะจัดอัดแน่นไม่ได้คุณภาพโอ้เย็นเจี๊ยบมาอันนี้อุณหภูมิดูนะ กี่องศา เช็คซิ โอ้โหกลิ่นแม่งได้โอยพุ่ง
อืมกลิ่นพร้อมเป็นลูกชิ้นละ
กินของเป็นลูกชิ้นที่จัดคือเครื่องซูวีกูอ่ะมันเป็นน้ำวนนะ ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่หกสิบองศาตอนนี้ตอนนี้หกสิบองศาอยู่นะเริ่มต้นจากการเอา น้ำมันทามือก่อน มันต้องเป็นลูกนี้กำลังกินเพราะว่าเราคือลูกชิ้น homemade สูตรเจ็ดร้อยปีของกูความอร่อยแม่งคือลูกชิ้นที่แม่งข้างในมันมีอากาศอยู่ถ้ามันเนียนเกินไปอ่ะความอร่อยของมันอ่ะมันจะไม่เกิดเพราะว่าเวลาเรากัดลงไปปุ๊บอ่ะลูกชิ้นเราอ่ะมันจะไม่มีฟองอากาศใช่ไหมมันก็จะทำให้ตัวลูกชิ้นเราอ่ะ texture มันไม่ได้ โอ้ลืม
ลืมอะไรพี่
ลืมใส่ไข่ ใส่ไข่ขาวด้วยลืมทำไปแล้วช่างแม่ง
ใส่ไข่ขาวเพื่อให้มันติดกันเหรออ๋อ
เออ ให้มันเนียนไง แล้วสีมันจะสวยไงไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย ทำเสร็จแล้วจะถามว่าลูกกี่บาทกุ้งนี่ก็เป็นพันแล้ว แล้วเมื่อกี้ดูได้กี่ลูกเนี่ยห้าสิบสิบห้ายี่สิบแล้วคนอื่นทำเขาจะใส่แป้งประมาณสักเท่ากับเนื้อกุ้งมันก็จะเป็นแบบเนียนๆแบบที่มึงเคยกิน
แล้วถ้าเราทำอะพี่ใส่แป้งเยอะกว่าเหรอ
ก็นี่ไง ไอ้สัตว์ขาดทุนอยู่นี่ไง เรียบร้อย
ได้
ดูไว้นะเราตั้งอุณหภูมินะหกสิบห้าองศาเห็นป่ะสิบแปดนาที
อืม
แล้วมันก็จะเซ็ตตัวเป็นลูกชิ้นเนี่ยมันเปิดน้ำมันเป็นน้ำหมุนใช่ป่ะแล้วก็นี่เครื่องทำความร้อนจะหมุนเบาๆให้ลูกชิ้นสุก
หมุนแบบไม่ให้ลูกชิ้นแตกใช่ไหมพี่
แล้วแต่คนพอดีว่าได้ ก็ถึงเวลาที่เราคอยเลยจ้าอีกหนึ่งนาทีเท่านั้น เย็ดเค
อืม
มึงเคยเห็นลูกชิ้นที่มีสีสันแบบกูไหมมึงไม่เคยมีทางเห็นลูกชิ้นมีไอ้เหี้ยรู้แล้วไอ้สัตว์ โอ้โหมึงดูความได้ไง โอ้โห เด้งไหมครับ
อื้อหือ
บอกเลยอย่างเด้งไอ้สัตว์เดี๋ยวปล่อยมันเย็นนิดนึงเราจะไปทอดทอดทำไมรู้ไหมทอดให้สีมันขึ้นไงเข้าใจป่ะแล้วลูกชิ้นเป็นสีที่มันอาจจะดูไม่น่ากินใช่ไหมเราก็ไปทอดหน่อย อืม บอกเลยว่า โคตรคุ้ม
เอาจะทอดเลยเหรอ
เราทอดไฟไม่แรง
อ๋อ
ทอดไฟอ่อน ถ้ามันค่อยๆค่อยๆค่อยๆสีขึ้นถ้ามันทอดไฟแรงสีไม่สวย แต่วันนี้มาใหม่ไฟอ่อนๆไว้ทอด ให้สีมันสวยใช่ป่ะ แต่วันนี้ทอดเราไม่ระเบิดกูก็ ดีใจนะเย็นแม่
แล้วถ้าระเบิดอะพี่
ระเบิดก็ปกติไง เรียกกูเลยโน้ตสายระเบิดอีกคุย โน้ตสายระเบิด โน้ตสายเสียวโน้ตเหลียวหลัง เยอะเกิน
อื
คนอื่นเวลาทอดออกมานะพอลูกชิ้นกุ้งมันจะพองโตขึ้นมึงว่าทำไม
ทำไมพี่
ก็ใส่แป้งอย่างเดียวไงสัตว์มันถึงพอง มึงใส่กุ้งกุ้งมันพองขึ้นไหม มึงไปเอาตรรกะมาจากไหนว่า
อ๋อถ้าอยากรู้ว่าลูกชิ้นมีแป้งนี่คือมันจะพองขึ้นมา
เออมึงอยากรู้ว่าลูกชิ้นแป้งไม่แป้งเอามึงทำเองอ่ะมันจะพองแล้ว โกลเด้นดิลิเชีย มึงลองแบบเขา มันพอง
ต้องเหลืองเข้มหน่อยไหมพี่
เฮ้ยต้องเหลืองเหลืองเนี่ยพองพอง ภาษาคนคนฝรั่งข้าวเขาบอกว่า no color no flavor ไม่ได้คิดเองนะก๊อปปี้เขามา พี่กอนดอมแรมซี่เขาบอกไว้ ลูกชิ้นกุ้งในตำนาน ทำไมต้องเป็นตำนานรู้ไหม
ทำไมพี่
ก็แพงที่สุดแล้วทำมาไงสัตว์
อืม
บอกเลยว่า โอ้โหกรอบจัด เอ้า
จริงเหรอ
เอ้ามึงเอามือแตะ
โอ้โห
กรอบไหม
กรอบกรอบกรอบ
ไป รอสักพัก อร่อยสัตว์รัสเซีย
อร่อยหรือร้อนนี่
ร้อน รู้สึกของแจ้ ก็กูเนี่ยอีกหน่อยกูต้องไปร้องเพลงแล้วป่ะอร่อยจังฮะอร่อยจังฮะอร่อยจังฮะเอ๊ะวอวเอ๊ะอร่อยจังฮะอร่อยจังฮะไอ้ตัด เดี๋ยวเมนูเนี้ยเราทำแบบสุดยอดไปเลยตอนเนี้ยกินไม่เองเดี๋ยวคราวหน้ากูทำลูกชิ้นมันด้วยนี้นะแล้วกูจะไปโชว์ skill ลูกชิ้นกุ้งผัดโสภณ พวกมึงแดกคราวหน้า next time เดี๋ยวกลับมากูจะ mix and match ให้มันเป็นเมนูแบบเจ็ดดาวครึ่ง แต่อย่างพวกมึงต้องไปกดไลค์และ subscribe และก็กดกระดิ่งให้กูด้วยนิดนึงช่วยกันบ้าง See you.
เดี๋ยวเราจะเอาไอ้เนี้ยไปให้ลูกๆแกกินเพราะว่าพี่โน้ตแกกินไม่หมดหรอกชม
เขาบอกเขาจะกินเองแต่ไม่ได้หรอกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปให้ลูกเขาชิมแล้วบอกว่าบอกดิว่าฝีมือพ่อเป็นไง
ไปเห็นว่าลูกชอบกินตั้งแต่พีก่อนละกุ้ง
เออกินกุ้งกินแต่กุ้ง อ่ะเชิญครับ
อันดาหยิบเลย
ฝีมือพ่อฝีมือพ่อ
อืมชนกันแล้ว เออ
อาม
ไม่
อืม
ต้องกินคำเล็กตรงเนี้ย
ฝีมือพ่ออร่อยไหม
อร่อย
บ๊ายบายหน่อยจมบ๊ายบายหน่อย
อันดาไปกับพี่จุ้งเร็ว
อืม
บ๊ายบายครับ